ทุกสำนักเห็นไหม เลขบ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งเลขอันนี้นะ มื้อนี้เจอกันในคลิปแนวทางหลักร้อยนะคะ เป็นแนวทางหวยซองจากมหาชัยนะคะ เป็นเลขมีที่มา เป็นซองมีที่มาค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ซึ่งเพิ่นได้มานะคะ ผู้ที่เพิ่นเอามาฝากนี่เพิ่นอยู่มหาชัยนะคะ ซึ่งเพิ่นได้มานะคะ สามงวดแล้วเพิ่นก็ได้มาคือกันนะคะ เพิ่นก็เลยมาฝากมาต้อน FC นะคะ ทางช่องเฮาเนาะ ที่จริงเพิ่นเป็นเซียนมาจากทางคุณพ่อวิไลให้โชคนะคะ แต่ว่าคุณพ่อก็เลยว่าเอาไปนำเสนอ FC หนึ่งแน่นะคะ เพิ่นว่ามันเข้าดีเดินดีเนาะ นั่นแหละ ฉบาก็เลยเอามาฝากนะคะเนาะ เป็นหวยซองจากมหาชัย อันนี้เป็นหลักร้อยของแม่เกสรนะคะ สูตรเก่ากับสูตรใหม่ สูตรเก่าคือ 6 กับ 9 อันนี้สูตรใหม่คือ สูตรนี้ 9 งวด 9 งวดพลาดงวดหนึ่ง สูตรนี้ 16 งวดพลาดงวดหนึ่งนะคะ แล้วก็เฮาก็มาเบิ่งใส่กันว่าซองมาจากมหาชัยนี่มันสิมาชนกันบ่นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นหลักร้อยที่ฉบาลงให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งหลักร้อยของพ่อกล้วย แล้วก็ของคุณพ่อเซียนศรีเทพรอบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวฉบาเปิดเบิ่งไลน์ก่อนว่าพ่อกล้วยเพิ่นส่งมาให้ไป ถ้าเพิ่นส่งมาให้แล้วฉบาก็จะลงให้ในคลิปนี้เลยเด้อนะคะ หลักร้อย หลักร้อยรอบนี้พ่อเพิ่นคือบ่เห็นส่งมาเนาะ หลักร้อย เดี๋ยวฉบาจะเล่นถามพ่อเพิ่นอีกรอบหนึ่งเนาะ หลักร้อยของพ่อกล้วยนะคะ เดี๋ยวฉบาจั่งสิมาลงให้อีกรอบหนึ่งเนาะ อ่ะ มาเอาของด่วนหลักร้อยจากซองมหาชัยจะตรงกันกับคุณแม่เกสรสองสูตรนี้ไหมนะคะ ถ้าชนกันตัวใดทุกคน เอาไปเฮเด้อนะคะ แล้วก็เพิ่นว่ามันเป็นหวยซองเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ รอบนี้สัญจรเนาะ หลายๆคนกะเอฟซีพากันคอมเมนต์ หลายๆคนกะหวั่นใจ เลขสูตรสิสู้เลขล็อกบ่น้อ เพิ่นว่ากันเนาะ คุณพ่อคุณแม่กะ มันกะเฮ็ดจั่งใดเนาะ จะสัญจรหรือไม่สัญจร เซียนเพิ่นก็ลงให้เฮาคือเก่า เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดตามสูตรนะคะ มันก็แล้วแต่เนาะว่ามันสิถืกหรือบ่ถืก เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดไปตามสูตรของเพิ่นแล้วนะคะ ก็เว้าตรงๆ เฮาก็บ่มีผู้ใดฮู้ล่วงหน้าแม่นบ่คุณพ่อคุณแม่ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ เพียงแค่ว่าเซียนเพิ่นก็เฮ็ดไปตามสูตรของเพิ่นนะคะ ฉบาก็ได้มาลงให้ทุกคนนะคะ สัญจรนี่มันสิเข้าหรือบ่เข้า เฮาก็มาลุ้นพร้อมกันนั่นล่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ว่า โอ้ย หวั่นใจว่ามันสิสู้อันเลขล็อกบ่ นู่นนี่นั่นบ่ สิ เฮาก็เบิ่งไปก่อนก็ได้ งวดนี้สัญจรเฮาบ่ซื้อก็ได้เนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ หรือว่าเฮาจะซื้อไว้ก็ได้นะคะ พิจารณาเบิ่งเอานะคะ หลักร้อย เปิดก่อน หลักร้อยมา 0 กับ 8 ของซองมหาไชยมา 0 กับ 8 อ่ะ นี่เดี๋ยวชนกับของแม่เกสร 8 อยู่ค่ะ ชนไปที่ 8 แต่ว่าอีกสูตรหนึ่งน่ะบ่ชน อีกสูตรหนึ่งได้ 6 6 กับ 9 อีกสูตรได้ 8 กับ 9 ของซองมหาชัยนะคะ ได้ 0 กับ 8 แสดงว่าชนกันไปที่ 8 ของแม่เกสรชนกันไปที่ 9 อ่ะ สูตรไผเนาะ บานสิเข้าสิหลุดนะคะ ทุกคนพิจารณาดู แต่ว่าของซองมหาชัยนี่ฉบาบอกเลยว่าเพิ่งเอามาลงงวดแรกเด้อนะคะ เพิ่งเอามาลงงวดแรกนะคะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งให้มา เพิ่งได้มานะคะ เพราะว่าเพิ่นก็บอกอยู่ว่ามันเข้า เพิ่นได้มาน่ะสามงวด เข้าสามงวดแล้วหลักร้อยนะนะคะ แต่ว่ามาฮอดเฮามันสิเป็นจั่งใดนะคะ เฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ ถ้ามันเข้าเฮาก็ได้ตามต่อนะคะ แต่อยู่ในนี้นะคะ มันสิมีผู้เข้าผู้หลุดอยู่ดอก เพราะว่าเลขมันบ่ชนกันนะคะ ถ้าสูตรของซองมหาชัยมา 8 จั่งซี้ ของแม่เกสรสูตร 16 งวดนี่ก็สิเข้าที่ 8 แล้วก็สูตรที่เดินนี่ 9 งวดผิด 1 งวดนี่สิหลุดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าของแม่เกสรตัวที่ชนมาคือ 9 มานะคะ ถ้า 9 มาของซองมหาชัยก็สิหลุดนะคะ เพราะตัวเลขมันมาคนละอย่างเนาะ มาคนละทิศละทางแล้วนะคะ แต่ว่าฉบาก็มาให้เบิ่งเปรียบเทียบกันว่ามันสิมีตัวชนบ่ แต่ว่าอย่างน้อย ถ้าทุกคนกันพลาด เฮาก็ซื้อติด 8 กับติด 9 ไว้หลักร้อยนะ ติด 8 ติด 9 ตัวที่ชนไว้นะคะ 8 นี่ชนกันของแม่เกสรกับซองมหาชัยนะคะ แล้วก็ 9 ก็ชนของแม่เกสรกับแม่เกสรนะคะ สองสูตรชนกัน เฮาก็เอาหลักร้อยไว้ 8 กับ 9 นะคะ ไว้ที่ 8 กับ 9 ก็ได้นะคะ นี่คือเฮาก็ใส่ดุลพินิจเบิ่ง เอาไปเปรียบเทียบกันเบิ่ง พิจารณาเอาเนาะ แนวทางทุกสำนักมันมีเข้ามีหลุดเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ อันนี้คือบอกตรงๆเด้ บ่แม่นว่าแม่นแล้วยามเลขออกแล้วจะมาว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ บ่เคยว่าหลังเลขออกว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ ทุกอย่างที่ฉบานำเสนอทางช่องจะเว้าทุกคลิปเลย มันเป็นเพียงแนวทาง บ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้าว่าสิออกตัวใดนะคะ ที่ฉบามานำเสนอทางช่องเฮาเอามานำเสนอก็คือตามสูตรตามแนวทางที่เซียนเพิ่นส่งมานะคะ มันย่อมมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะคะ ทุกคนก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะว่าสิซื้อนำหรือบ่นะคะ พิจารณาดูนะคะ <coughs> อ่ะ ฉบากะไอเว้าไปแน่ก็คอแห้งแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันเนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ด่วนจากซองมหาชัยเนาะ หลักร้อยนะคะ เพิ่นว่าสามงวดติดแล้วก็พิจารณาเบิ่งนะคะ เปรียบเทียบกับของคุณแม่เกสรให้นำ คลิปหน้าเจอกันกับแนวทางสรุปเลขวิ่งเนาะ ทุกสำนักที่ได้มาตอนนี้นะคะ แต่ว่าที่แน่ๆมันได้มาบ่ทันละเบิดดอกคุณพ่อคุณแม่ มื้อนี้ยัง 26 อยู่ เหลืออีก 4 มื้อนะคะ จั่งสิทยอยมานะคะ จะทยอยมาเรื่อยๆหั่นล่ะ เดี๋ยวจั่ง เพราะว่าฉบาสิได้สรุปอีกอยู่รอบหนึ่ง อันนี้คือเฮาสรุปรอบแรกเนาะ อ่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ